ส่งกำลังใจให้กับเน็คนฤพลนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นนะครับไปเล่นฟุตบอล แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยเอ็นร้อยหวายนะครับได้ฉีกขาดนะครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลสินแพทย์ย่านรังสิตนั่นเองครับล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวเองก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าปลอดภัยดีครับแต่ว่าค่ารักษาพยาบาลกับการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้านะครับมูลค่าถึง 200,000 โดยเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหรู้สึกเสียดายเงินจำนวนนี้เป็นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านต่างจังหวัดนั่นเองนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่รักในการที่จะเล่นฟุตบอลประเภทนี้นะครับก็ต้องเสี่ยงต่อความอันตรายกับเรื่องของ อุบัติเหตุนะครับและก็การเตะสกัดขากันแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่คิดไม่ฝันครับแต่ท้ายที่สุดก็ต้องส่งกำลังใจให้กับเน็คนฤพลด้วยนะครับอาจจะต้องยุติการเล่นกีฬาประเภทนี้ออกไปอย่างน้อยเป็นปีครับ